จะรีบไปไหนของเขานะ รอไปพร้อมกันก็ได้นี่นา เฮ้ย โผล่มาได้ยังไงเนี่ยเอก
จะร้องทำไมวะฉันไม่ใช่ผีสักหน่อย
แล้วนายมีธุระอะไรกับฉันเหรอ
คืนนี้เราขอไปนอนค้างที่ห้องนายอีกนะ
เอ๊ะทำไมล่ะ
ไม่ต้องถามนะเอาเป็นว่าเย็นนี้ไปเจอที่สนามบอลหลังโรงเรียนโอเค
ว่าไง งานที่ให้ทำอ่ะไปถึงไหนแล้วล่ะ
ไปก่อนนะ อย่าลืมที่นัดนะ เจอกัน
อยู่นั่นไง
เฮ้เอกเอก
อ้าวเฮ้ยเต้ย รับนะ
โอ้ย
อ้าวเฮ้ยนอกจากมวยแล้วเนี่ยเล่นอะไรไม่เป็นเลยเหรอ สบาย เต้ยจ๋าอาทิตย์นี้ไปนอนห้องนายทั้งอาทิตย์เลยนะ
ฮะ
สบาย เต้ยคืนนี้ช่วยสอนการบ้านหน่อยดิ
อ้าว แอบกลับไปก่อนอีกแล้วเหรอแปลกคนจัง
สรุปว่าเอกไปนอนห้องนายทั้งอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่คืนนี้ก็จะมานอนด้วยเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
เอกเขาบอกว่า
ถ้าแม่มีค่านิยมแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่แม่มีครอบครัวที่ล้มเหลว นะคะ แล้วก็ลูกนั้นน่ะ
เอก ขอถามอะไรหน่อยสิ
ก็คิดว่าแม่ส่งเสริมและทำลายเพศหญิงไปเรื่อยๆ
อะไรเหรอ
ทำไมนายถึงต้องมาขอนอนที่ห้องฉันทุกคืนด้วยล่ะ
คุณนวรัตน์ยังพูดอีกว่าถ้า
ฉันทะเลาะกับที่บ้านน่ะ
ลูกไม่เจ้าชู้เนี่ยถ้าผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนเรา
เอ๋
แม่ฉันแต่งงานใหม่
วางอะไรที่วางไม่วางไม่ดีอ่ะมันจะดัง
แล้วฉันก็ทะเลาะกับพ่อใหม่ทุกวัน
คือการสื่อว่าคนไม่เจ้าชู้จริงๆ
ก็เลยไม่อยากกลับไปนอนบ้านน่ะ
คือเพศที่สาม
เรื่องก็มีแค่นี้แหละ
ซึ่งอันนี้เป็นเป็นคำพูดที่ผิดนะคะ
อย่าถามเยอะเลย
ไม่อยากให้
แล้วทำไมต้องเป็นห้องนายด้วยอ่ะหมอนั่นก็มีเพื่อนคนอื่นเยอะแยะไม่ใช่เหรอ
อืมฉันก็สงสัยเหมือนกัน
ว่าต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆเลย
เฮ้เต้ย โค้ชเรียกให้ไปหาแน่
โอเคเดี๋ยวตามไป
บายดีไหมหมิว
อ้าวไงไหม เธอมาทำอะไรที่นี่
มาคุยธุระกับเต้ยนิดหน่อยอ่ะ
เอ๊ะนี่นายรู้จักกับหมิวด้วยเหรอ
รู้จักสิก็หมิวเขาเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนฉันนี่หว่า
เออนี่ เดือนหน้าฉันต้องไปแข่งชกมวยหญิงระดับอาเซียนแล้ว อย่าลืมไปเชียร์ฉันนะ
ได้เลย
มีอะไรเหรอจ๊ะ
คือว่าเอ่อเราเป็นเพื่อนเอกอยากจะชวนเอกไปทำรายงานด้วยกันนะฮะ
เอกไม่อยู่หรอก คืนนี้เอกไปนอนค้างที่ห้องเพื่อนน่ะ
ว่างั้นเหรอครับ
มีอะไรจะฝากบอกเอกไหม
ไม่มีครับเอ่อแล้วไม่ทราบว่าช่วงนี้เอกเขามีปัญหาทุกข์ใจอะไรหรือเปล่าครับแม่
ก็ไม่มีนี่
เอกเคยทะเลาะกับพ่อเลี้ยงบ้างไหมครับ
เฮ้ย
พ่อเลี้ยงอะไรกัน ตั้งแต่สามีฉันตาย ฉันก็อยู่ตัวคนเดียวมาตลอด
ฮะ
จากหลักฐานทั้งหมดฟันธงได้เลยว่าเอกมันเป็นเกย์แน่นอน
เฮ้ย นายจะด่วนสรุปเร็วไปหน่อยมั้ง
ไม่เร็วไปหรอก ไม่งั้นมันจะโกหกนายเพื่อขอไปนอนห้องนายทำไมล่ะ
ใช่แล้ว มันไปนอนเพราะหวังมีอะไรกับนายแน่นอน
ฮะ
เดี๋ยว ถ้าเอกคิดจะทำอะไรเต้ย ทำไมป่านนี้เต้ยยังปลอดภัยอยู่ล่ะ
เพราะมันหลอกให้เต้ยตายใจแล้วค่อยจัดการตอนเผลอไงล่ะ
ปอน
กำลังเครียดเรื่องเอกอยู่ใช่ไหม
เออ ใช่แล้วล่ะ
ลองไปตั้งกระทู้ถามเรื่องนี้ในเน็ตดูสิ
ตั้งกระทู้เหรอ
เวลาฉันมีเรื่องกลุ้มใจ ฉันมักจะไปตั้งกระทู้ถามในเว็บบอร์ดบ่อยๆ พวกคนในเน็ตเขาไม่รู้ตัวจริงของเรา ความคิดเห็นก็เลยเป็นกลางที่สุด
เพื่อนผมเป็นเกย์หรือเปล่า ผมเรียนอยู่โรงเรียนชายล้วน ผมเช่าหอพักอยู่คนเดียว อยู่ๆก็มีเด็กผู้ชายที่เรียนอีกห้องนึง เขาก็เข้ามาตีสนิทผม ทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ต่อมาเขาก็มาขอนอนค้างที่ห้องผมทุกคืน เขาบอกว่าเขาทะเลาะกับพ่อ เลยไม่อยากกลับบ้าน แต่พอผมไปสืบที่บ้านเขา ผมกลับรู้ว่าเขาโกหก เขาไม่ได้ทะเลาะกับพ่อสักหน่อย คิดว่าเขาเป็นเกย์ไหมครับ
โห หมอนั่นเป็นเกย์แน่นอน เชื่อผมเหอะ
เมืองไทยเดี๋ยวนี้มีพวกเกย์แอปแมนเยอะนะครับ ที่เจ้าของกระทู้ว่ามา ผมว่ามีอัตราเสี่ยงสูงมากๆระวังตัวไว้ก็ดีครับ
เจ้าของกระทู้ต้องเสร็จหมอนั่นเร็วๆนี้แน่ ฟันธง
อุ๊ย
เพื่อความปลอดภัยขอแนะนำให้นอนหงายไว้ทั้งคืน
อ้ายนอนหงายโดนดูด นอนเปิดตูดโดนเสียบเลือกเอานะคะ
ดูอะไรอยู่เหรอเกื้อ เฮ้ยนั่นมันหนังหรือว่าของจริงอ่ะ
ของจริงสิ เดี๋ยวเนี้ยเขาฮิตมีเซ็กโชว์ให้ชาวบ้านดูทางเน็ตอ่ะ ไม่รู้เหรอ
แล้วเขาไม่อายเหรอ
แต่บางทีนะเว้ยผู้ชายอ่ะ มันก็แอบตั้งกล้องถ่ายโดยที่ฝ่ายหญิงไม่รู้เรื่องเลยก็มีนะเว้ย
นี่นายมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
เปล่า ไม่มีอะไรหรอก เอกเป็นเกย์จริงๆเหรอ ไม่หรอกนะ เอกไม่เห็นเหมือนเกย์ตรงไหนเลยนี่นา เราต้องไม่เชื่อใครง่ายๆสิ เราต้องเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นเท่านั้น
จ๊ะเออีกครั้งอาบน้ำด้วยกันนะ
เฮ้ย อะไรวะ เข้ามาได้ไงอะ เอ้ย อะไรวะ
อืม
หืม เอ้ยเอ้ย เฮ้ย นี่แน่
โอ้ เฮ้ยเต้ยเมื่อคืนแกเป็นบ้าอะไรของแกวะ
ไม่มีอะไรหรอก
แน่ใจ
เออ
นี่พ่อหนุ่มไปเที่ยวด้วยกันไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเจ๊พาไปเลี้ยงเหล้า
บ้าจริงหนีไปอีกคนแล้ว
โอ๊ย อารมณ์เสีย
สาเหตุที่เกย์ถูกรังเกียจก็เพราะชาวบ้านเข้าใจผิดว่าเกย์ทุกคนชอบทำตัวอุบาทว์เหมือนกระเทยพวกนี้ไงล่ะ
ไงยิด
ไม่
นี่เอาตัวกลับก่อนนะวันนี้ฉันจะไปนอนค้างที่ห้องกิ๊ก
นั่นนายจะทำอะไรนะไมค์
เอ้ายังไงเนี่ยเธอไม่ได้ชวนฉันมานอนด้วยหรอกเหรอ
แล้วมือถือใหม่ที่ฉันบอกให้เธอซื้อให้ล่ะอยู่ไหน ถ้าไม่มีมือถือฉันก็ไม่นอนด้วยนะ
เอ้าไงงั้นนะ
เธอสัญญาแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะซื้อมือถือให้ฉันวันนี้ อย่าบอกนะว่าลืมไปแล้ว
ทุนแพงนี่ แค่อาทิตย์เดียวฉันจะหาเงินจากไหนไปซื้อมาให้ฉันเล่า
ไม่รู้แหละนั่นปัญหาของเธอไม่ใช่ปัญหาของฉัน No mobile no sex โอเค
อ่ะเอาไป ขอบคุณครับเสีย อุ้ยแสบตูด
นี่ วันหลังเสี่ยเขาใช้บริการอีกนะจ๊ะ
ครับ ได้ครับจัดให้ครับ
เอ้ย เฮ้ย
อ้าวตื่นซะแล้วเหรอ
เอก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
รู้ไหมเต้ย เรารอวันนี้มานานแล้ว
นายจะทำบ้าอะไรของนายน่ะ อะไร